สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสอนวิธีการติดตั้งรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งแอร์ทั้งหมดนะครับ ว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างแล้วราคา อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยราคามันเท่าไหร่บ้างเผื่อบางคนอยากจะได้แอร์มาติดตั้ง เองนะครับ ดูว่ามันยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับ ลองดูนะครับ ไปดูที่อย่างแรกกันก่อนเลยดีครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้สำหรับในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยครับว่าต้องใช้อะไรบ้างและราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น ตัวชุดบานท่อนะครับ บานท่อทองแดง หรือจริงๆภาษาชาวของช่างเขาเรียกว่าบานแฟร์นะครับ ชุดนี้นะต้องใช้นะครับไม่งั้นคุณติดแอร์ไม่ได้อาจจะไม่ต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้จะเป็นรุ่นอื่นนะครับ อย่างเฉพาะรุ่นนี้ของผมเนี่ยผมซื้อมาประมาณ700 บาทจาก Lazada นะครับแล้วก็มาต่อกันที่ อันนี้ ไขควงไฟฟ้าหรือเรียกว่าสว่านไฟฟ้านั่นเอง นี่ อันนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้อาจจะไปใช้ตัวไขควงธรรมดา แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติติดตั้งแอร์เนี่ย มันต้องใช้ การขันน็อตค่อนข้างหลายตัวผมก็เลยซื้อตัวนี้มาก็ตัวนี้อยู่ประมาณ 1,200-1,300 บาทอันนี้ก็ Lazada เหมือนกันผมนิยม Lazada มาก มาต่อที่สว่านครับนี่ครับตัวนี้ไม่มีไม่ได้แน่นอนครับสว่านตัวนี้เป็นสว่านแบบไร้สาย จาก Lazada เหมือนกันครับตัวนี้ยี่ห้อมันจะโนเนมนิดนึงครับไม่ได้แพงมากตัวนี้อยู่แค่ 1,000 1,300 1,400 ซึ่งถ้าตัวแพงๆเลยมันจะอยู่ 4-5,000 นะครับตัวนี้ก็ซื้อมาติดชั่วคราวอย่างเงี้ยใช้งานได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มาต่อที่สายเกจน้ำยา มีตัวคลิปแอมนี้ตัวนี้ด้วยก็ดีนะครับเอาไว้เช็คว่าเราติดตั้งแอร์แล้ว มันถูกต้องตาม หลักที่เขาตั้งเอาไว้ของกฎของแอร์หรือเปล่านะครับ แล้วก็เกจน้ำยา ตัวนี้ก็หาซื้อได้ใน Lazada เฉพาะชุดนี้เนี่ยผมซื้อมาน่าจะประมาณ700 กว่าบาทนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้คือ ที่เชื่อมท่อในกรณีที่เราติดตั้งแอร์แล้วท่อเราไม่พอเราจำเป็นต้องเพิ่มขนาดเพิ่มความยาวท่อนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่แพงครับซื้อมาประมาณ200กว่าบาทอันนี้น่าจะหาซื้อถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะซื้อจากคลองถมนะ แล้วก็มี แก๊สกระป๋อง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบถูกๆเลยนะครับ แก๊สกระป๋องอันนี้สามารถใช้เชื่อมได้นะ เพราะถ้าของแพงจริงๆมันจะ 2,000 กว่าบาทนะ เราใช้แค่นี้สำหรับมือใหม่ที่ ไม่มีงบเยอะหรือไม่ได้ใช้งานแบบจริงจังมากก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างอื่นก็จะมีกุญแจเลื่อนตัวละ100 กว่าบาท 2 ตัว ชุดตอกบาน อันนี้ก็ ตัว 200-300 บาทเอาไว้กรณีที่เราจะบานท่อหรือว่าเราจะเชื่อมเกี่ยวกับท่อทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือนี้โอ้โหจะมีค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็คือจะต้องมีคีมก็อาจจะตัวละ100 กว่าบาท มีประจงประแจนิดหน่อย ถ้าสมมุติว่าบ้านไหนมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วก็จะ save เรื่องนี้ไปได้ แต่ถ้าสมมุติไม่มีก็ ถ้าอยากจะติดตั้งก็ต้องซื้อพวกนี้เพิ่มหน่อยก็ราวๆกล่องนี้นะ ผมรวมๆก็น่าจะประมาณ1,000รวมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าใครมีแล้วก็ ไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ผมจะวางไว้ข้างล่าง ตัวนี้คือปั๊ม vacuum ครับ ไว้แวกสุญญากาศ ตัวนี้สำคัญมากนะครับเนี่ยหลายที่เนี่ยเขาติดแอร์แล้วเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ แล้วพอเวลาเปิดแอร์มาปุ๊บแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำเนี่ย ตัวนี้แหละสำคัญ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการไล่อากาศไล่สุญญากาศก่อน ตัวนี้ ผมซื้อมาเนี่ยดูสภาพเลยครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว ยังคงใช้งานได้อยู่ ตอนนั้นผมซื้อตัวนี้มาน่าจะหลายพัน น่าจะมี 4-5 พัน แต่ตอนนี้รุ่นอื่นๆที่มันเล็กกว่านี้เนี่ย รุ่นที่ตั้งต้นได้ประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 ก็มีนะครับ ลองหาซื้อดูนะครับ เขาเรียกว่า เครื่อง vacuum แอร์บ้านนะครับลอง search ดู ตัวนี้ของผมดูโบราณนิดนึงนะ แล้วก็ยังมีบันไดนะครับ บันได ถ้าไม่มีบันไดก็ขึ้นไปติดตั้งแอร์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาท ซื้อมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เทปเผาต้องใช้ค้อน เทปพันสาย อันนี้ก็จิปาถะเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็หลักประมาณแค่ ไม่กี่ร้อยครับ อันนี้หรือถ้ามีอยู่แล้วก็ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ ตลับเมตร ตลับเมตรถูกๆสามารถใช้ได้เลยนะครับ แบบอันซื้อร้าน 20 บาทที่อันละประมาณ 40-50 บาทอย่างเงี้ย มันสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ของผมอันนี้ซื้อ จาก Lazada มามันสามารถ อย่างนี้ได้ เห็นไหมครับ มันเป็นแบบดิจิตอลคือไม่ต้องใช้นี่เอง แต่นี่คือ ผมใช้มันค่อนข้างบ่อย เพราะว่าผมไปดูหน้าพื้นที่ให้ลูกค้าในการที่ลูกค้าจะซื้อแอร์แต่ละตัวเนาะ ค่อนข้างบ่อยแล้วไปคนเดียวมันอันนี้มันสะดวกก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาตัวนี้ประมาณ 800-900 บาทนะ แต่จริงๆ ไม่ต้องนับเอาซื้อแค่ 40-50 บาทก็พอนะครับ และตัวนี้ก็สำคัญ ตัวนี้คือระดับน้ำตัววัดระดับน้ำ เวลาติดตั้งแอร์นะครับ ต้องใช้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นแอร์เราไม่ได้ระดับเตี้ยต่ำเกินไปซ้ายขวาไม่เท่ากันน้ำไหลไม่เท่ากันนะครับตัวนี้จำเป็นนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 200 ต้นๆ นี่นะครับ ก็ถ้าคุณมีอุปกรณ์ประมาณนี้แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเริ่มติดตั้งได้แล้วแหละเดี๋ยวเรามาสรุปค่าอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าครับ ว่าพวกเครื่องมือพวกอุปกรณ์ที่จะใช้ติดตั้งแอร์เนี่ยทั้งหมดมันเท่าไหร่บนชาร์ตนี้เลย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ก็พอรู้ราคาคร่าวๆเกี่ยวกับการติดตั้งแอร์แล้วนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการจะติดตั้งนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะเริ่มลงมือติดตั้งจริงๆแล้วนะครับ กับแอร์ตัวนี้นะครับ Air Carrier X Inverter Plus Black นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ พอดีผมต้องการสีดำเพราะว่ามันดีไซน์ทันสมัย ก็อยากจะเอามา ทดลองดูว่ามันสวยจริงไหมมันประหยัดไฟจริงๆไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
โอเคครับ ผมลืมถ่ายตอนที่ผมติดตั้งตัวแฟนคอยข้างในนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินท่อแล้ว แต่วิธีเดินท่อนะครับนี่เราก็ต้องเหยียบนี้ ต่อไปเป็นขั้นตอนเดินท่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินท่อเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูตอนวิธีการเข้าแฟร์เข้าตอนที่เรา บานในตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เข้า แฟร์แล้ว โอเค
고백할게.
แล้วนะครับ เราก็ต้องมาดัดท่อ คราวนี้มันเป็นท่อเล็กๆ มันก็อาจจะดัดง่ายหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว bender ที่ผมบอกว่า เอาไว้ดัดท่อนะครับดัดเลยปึ๊บ ง่ายๆแค่นี้ คือจริงๆเนี่ยไม่ไอตัว bender เนี่ยถ้าสมมุติเป็นท่อเล็กๆเราไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามและให้มันดูมืออาชีพขึ้นก็ ทำไว้หน่อยดีกว่า ผมว่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตรงนี้ดัดเสร็จแล้วเราก็เอาเพชรเข้า
없는 걸 널 보 면 I'm going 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 crazy.
ไว้
내 맘을 받아준 오늘
โอเคแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราจะต้องพันผ้าอีกนิดนึงด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้พันก็อย่างนี้ไปก่อน ก็เดี๋ยวไปดัดท่อกันให้เสร็จเลย ไป
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเคนะครับ ขั้นต่อมาก็คือเราจะ มาทำการบาน แฟร์หรือว่าบานตัวที่จะเชื่อมต่อกับ ตัว คอยเย็นกับคอยร้อนนะครับเขาเรียกว่าทำการบานแฟร์นะภาษาช่าง วัดให้ดูอีกนิดนึง
This is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes.
โอเค พอได้แล้วมันจะดังกึก คราวนี้แล้วก็หมุนออก เฉพาะตัวของผมนะของรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงดังกึกหรือเปล่านะ แต่ว่าหลายๆรุ่นก็จะมีเสียงดังนี่แหละ นอกจากจะเป็นรุ่นโบราณที่ไม่ใช่เป็นแบบหมุนแบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ นี่หลังจากที่เสร็จแล้ว ดู บานสวยงาม ดู เข้ารูปเข้ารอยนี่ยังสวย คราวนี้เราก็ทำฝั่งนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย ให้เป็นแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็เชื่อมเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันก่อน
โอเคครับ คราวนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการติดตั้งแอร์แล้วก็คือการเอา ท่อมาเชื่อมต่อกันหรือเขาเรียกว่าการขันแฟร์นะครับ ตรงนี้นี่แหละที่ผมจะบอกเสมอเลยว่าตรงนี้เนี่ย ต่อให้เป็นแอร์ใหม่นะครับถ้าสมมุติว่าติดตั้งไม่ดีแล้วขันตรงนี้ไม่ดีเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีน้ำยารั่วซึมนะครับที่เขาบอกว่าเป็นระบบปิดอะผมเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นระบบปิดจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่า ตรงนี้มันสามารถออกได้ถ้าขันไม่สนิทนะครับแต่ถ้าสมมติขันสนิทมันก็น้ำยาไม่มีทางรั่วอยู่แล้วแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวเรามา ขันกันเลย
Things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break out.
ใช้ประแจ2ตัวนะครับ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
นี่แหละครับ เวลาขันนะครับก็ง่ายๆนิดนึงขันแค่ให้มันพอตึงมือเฉยๆอย่าไปขันให้มันมากเกินไปหรือถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ดีไม่ได้ มันต้องพอดีพอดีอาจจะต้องใช้ฝีมือ ความชำนาญสักนิดนึงอะครับหรือว่าความรู้สึกนิดนึงว่ามันแน่นตึงมือเราที่สุดแล้วแล้วก็พอครับแค่นั้น ขันทั้งสองท่อนะครับ ตอนนี้ยังหลวมๆนะ เนี่ยช็อตนี้จะเริ่ม เอาใหม่ เนี่ย โอเคแล้วเดี๋ยวต้องไปทำตรงส่วนของที่มัน อยู่ตรงคอยร้อนด้วยแบบนี้ สำคัญนะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราจะขันตรงคอยร้อนกันบ้างดีกว่าครับ
Oh, let me up with a bright smile on now. Look me in the dark, so won't get lost now. To the moon.
เนี่ยครับก็เหลือแค่ขันตรงนี้ให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการแวคคัมกันแต่คราวนี้ ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยก็คือการเดินสายไฟเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้หน่อย ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะ ตัว Carrier X Inverter Plus นะครับ ตัวเมนไฟนะครับจะต้องเข้ามาที่คอยร้อนนะครับตัว L นี่คือไฟ N นี่คือตัวนิวตันส่วน1 2 3เนี่ยต่อกับตัวแฟนคอยตัวข้างในก็คือต่อให้ตรงแค่นั้นครับไม่ยากอะไรเลยผมถึงไม่ได้พูดถึงเนาะ โอเค เดี๋ยว เรามารีบทำกันให้เสร็จดีกว่าครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแวคคัมนะครับหรือการไล่สุญญากาศนั่นเอง ถ้าไม่ไล่นะครับ โอกาสที่แอร์จะเย็นไม่ฉ่ำมีสูงนะครับ ต้องทำนะ หลังจากนี้เราก็รอแวคคัมประมาณ 20-30 นาที และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือนี่ ผมไม่ได้พูดถึงเลยนะครับก็คือตัวนี้ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็เดินเอาง่ายๆนะครับ ตามให้มันมากับท่อน้ำยาก็ได้หรือเราต้องการให้มันลงตรงไหนครับเนี่ย เราก็สามารถ นี่ได้เลย ส่วนนี้จะเป็นสายไฟที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วจะเอาไปใส่ที่ตัวคอยร้อนก็ต่อจากตัวข้างนอกมานะก็แค่นี้ครับติดแอร์ท่อน้ำยาท่อน้ำทิ้งสายไฟ ทำได้แค่นี้ก็น่าจะติดตั้งได้ครับเดี๋ยวรอดูตอนที่มันเสร็จเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
Baby, I think about you now.
แล้วนี่เราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บงาน พันผ้าให้ดีนะครับ นี่ตอนนี้ผมเปิดใช้แล้ว ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่มี พื้นฐานของทางด้านช่างอาจจะทำไม่เป็นเลยนะแต่ถ้าสมมติคนมีพื้นฐานหน่อยผมว่าก็น่าจะติดตั้งเองได้อยู่ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันข้างในบ้างดีกว่า ติดตั้งเสร็จตัวข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ไฟทำงานแสดงโชว์เรียบร้อย บานสวิงกำลังบานสวิงขึ้นลงอยู่นะครับทำงานอยู่ โอเคเรียบร้อย
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปการติดตั้งแอร์ครับเป็นไงบ้างครับมันยากหรือง่ายครับคือถ้าได้ดูคลิปนี้จบถ้าบางคนทำเป็นนะครับผมว่าคุณมี skill ทางด้านการเป็นช่างพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้หรือว่าทำไม่เป็นจริงๆยังไงผมก็คิดว่าเรียกช่างน่าจะเหมาะที่สุดนะครับเพราะว่าการเรียกช่างเนี่ยอย่างน้อยก็ได้คนที่มีความเป็นมืออาชีพแบบมากกว่ามาทำงานให้เราแล้วก็มาทำสิ่งที่เราไม่ถนัดดีกว่าครับดีกว่าฝืนทำเองนะครับเพราะว่าพวกค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าอะไหล่อะไรต่างๆเนี่ยอย่างเบื้องต้นที่ผมบอกไปก็ไม่ใช่ถูกๆแน่นอนนะครับก็คือ ใช้ราคาค่อนข้างเยอะเขาถึงบอกว่าเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีค่าฝีมือแล้วก็ค่าเครื่องมือเครื่องไม้ทุกอย่างมันอาจจะราคามันอาจจะสูงนิดนึงบางคนอาจจะดูว่ามันแพงนะครับแต่จริงๆผมว่า ในระดับสายตาของผมนะถ้าอยู่ในเรทไม่เกินแบบ 4-5 พันขึ้นไปมั่วๆอันนั้นเวอร์ๆนะก็ผมว่าไม่ได้แพงนะถ้าอยู่ประมาณ 2,000 2,000 ต้นๆ 2,000 3,000 เนี่ยผมว่าเป็น rate ที่ น่าจะติดตั้งได้นะครับในราคานี้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเดินไฟฟ้าการต่อท่อน้ำทิ้งการเดินรางครอบท่อนะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันคือสายไฟบางที่อาจจะต่อแบบนี้การเดินรางครอบท่อบางที่อาจจะเดินแบบนี้ การต่อท่อน้ำทิ้งบางที่อาจจะต่อแบบนี้อาจจะไม่เหมือนกันแต่ละที่นะครับ แต่ที่เหมือนกันแน่ๆคือการต่อท่อน้ำยาครับ แต่ละที่มันจะต้องมีการดัดท่อ มีการเชื่อมท่อ แล้วก็มีการ vacuum ถ้าไม่มี 3 อย่างนี้นะครับแอร์ยังไงก็ไม่มีทางเย็นแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกัน และถ้าสมมุติว่าใครชอบแอร์ตัวนี้นะครับหรืออยากจะหาช่างดีๆ หรืออยากจะสอบถามแอร์บ้านนะครับคุณสามารถเข้าไปสอบถามได้แล้วนะครับที่แอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณดาวน์โหลดได้แล้วนะครับวันนี้ทั้งระบบ Android และ iOS คุณสามารถหาช่างแอร์ก็ได้นะครับ 2. เลือกราคาสินค้าหรือเช็คราคาสินค้าก็ได้จากแอปนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมไปก่อนไม่กวนแล้วบ๊ายบาย
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน